สวัสดีนะครับ <laughs> มาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชรนะครับ หอบอะเดินขึ้นบันไดมา <laughs> อุ๊ยขอโทษครับถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ สวนจตุจักรนะครับ พามาดูต้นไม้เนาะ แคคตัสอีกแล้วนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ รู้สึกว่าต้นไม้มันน้อยอะคิดว่านะครับ อังคารนี้พ่อค้าแม่ค้าน่าจะเอาต้นไม้มาให้เราไว้ซื้อไว้ดูเนาะ เอามาให้เราได้ชมเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ รอบนี้มาถึงเร็วหน่อยนะครับ ก็ยังไม่มืดเนาะ คนก็เริ่มเยอะแล้วอากาศก็เย็นสบาย แต่ป๊อกเริ่มร้อนแล้วครับ เพราะว่าเดินมาเหนื่อย เริ่มมาที่ร้านแรกเลยเนาะ ถ่ายเลยแหละ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นไม้เขียวๆ แล้วก็พวกต่างๆเนาะ ราคาจับต้องได้นะครับ เดี๋ยวไปเดินอีกโซนนึงดีกว่า มีเยอะร้านนี้ อันนี้นะครับ หนามกระดาษนะครับ นี่กำลังเป็นดอกด้วย สีม่วงสวยเชียว อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ว่าที่บ้านมีแต่จำชื่อไม่ได้ ต้นอะไรนอ <laughs> เรนโบว์นะครับ เรนโบว์สวย แต่โตขึ้นไม่รู้จะเป็นสีนี้ไหม แล้วแต่สภาพอากาศแล้วก็ดินเนาะ อันนั้นก็ snow cap นะครับ แต่ snow cap อะเลี้ยงทีไรอะยืดทุกทีเลยผมไม่ค่อยชอบ อันนี้ก็จะเป็นยูโฟเบียอาเบซ่าเนาะยูโฟเบียอาเบซ่า อันนี้แมมหุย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  <laughs> แมมหุยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนาม เอ้ยไม่ใช่ เป็นหางลิง หุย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  เจอขาวๆไม่ได้ พี่ป๊อกซูม มันคือขนแกะนะ อันนี้หนามสีส้มๆสวยดีเหมือนกัน พอดีวันนี้นัดรับของจากน้องคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเดินถ่ายอะไรเล่นๆด้วย อันนี้คลื่นสมองนะครับคลื่นสมอง ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งดีกว่านะครับ ร้านโปรดอีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Mammillaria alare นะครับ เย้ย ไม่ใช่ <laughs> Mammillaria herrerae นะครับ หัวกลมมาก สวยนะครับ เนียนใช่แหละ อันนี้ก็แลนต้าเนาะแลนต้า Mammillaria lanta นะครับ ดอกสวยนะครับแลนต้าใครยังไม่มีหาสะสมนะ แลนต้าลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ดอกสวยมากนะครับแลนต้า อันนี้ก็โลโฟฟอร์มก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ทั้งคริสทั้งแฝด บอกไม่ถูกด่างด้วย อันนี้เฟเรียนะครับ ตัวนี้ป๊อกชอบมากเลยนะเฟเรีย เอาดีไหมอ่ะ <laughs> นี่โลบิเวียนะครับ ดอกคริสนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ดอกคริส
น่าจะเป็น Red Tiger
เดี๋ยวไปดูอีกร้านดีกว่า ยิม นี่นะครับ ยิมด่างนะครับ ต่างๆเนาะ ชื่อต่างๆ ป๊อกจำไม่ได้หรอก ไม่ค่อยจำชื่อนะครับ ไม่จำชื่อยิมนะครับ จำได้บางตัวที่ชอบจริงๆนะ อีชินอฟเลมอน กอนี้ 3,000 บาทนะครับ กอใหญ่มากอะ สีก็สวย อวบดีด้วย อันนี้ก็ลูกกอล์ฟนะครับ กอละ 3,000 บาท กอใหญ่นะ นี่ขนนก ขนนก ขนนก กอเบ้อเริ่มเลย นี่น่าจะเป็นสีชมพูอ่อนนะ ดูจากกลีบดอกแล้ว นี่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 ทุกคน กอนี้ เอ้ยไม่ใช่ ต้นนี้ สีสวยมาก เมื่อไหร่ที่บ้านจะเป็นอย่างนี้บ้างเนาะ นี่นี่เนี่ย กอแบบเนี้ย ขอแบบสักกออันไหนก็ได้อะ <laughs> นี่ต้นนี้อนาคตไกลนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ด่างสวยเลยนะ ครบทุกภูเลยนะครับ นี่นะครับ ราคานะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ นี่ก็ทั้งหมดที่รวมๆ เดี๋ยวแป๊บนะ ขอซูมต้นนี้ให้ดูแป๊บนึง นี่ต้นนี้ด่างครบเลยนะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ 5,500 บาท อนาคตไกลนะเนี่ย พ่อแม่พันธุ์ดีนะครับ นี่ 3,000 3,500 4,500 4,500 นะครับ แต่พ่อชอบเอาไม้ที่มันด่างไม่เยอะเนี่ย เอาไปลุ้นนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ คือชอบมาก ชอบสีแบบเนี้ย สีมันดุดีนะครับ มันนุ่มนะครับ มันลึก มันน่าค้นหาดีนะ นี่ต้นนี้น่ารัก <laughs> เหมือนไข่มังกรอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านหนึ่งดีกว่า ไป อันนี้ก็โลโฟนะครับ ขนยาวด้วย แต่ว่าแอบ ไม่ได้หวีผมเหรอน้อง เอาหวีไหม <laughs> อันนี้ก็ ภูสวยเหมือนกันนะครับ น่ารักดีกลมๆ จริงๆก็ชอบหมดแหละ ไม้จะมีตำหนิตรงไหนก็ชอบหมดแล้วเนาะ ขนนกนะครับ นี่ ขนแมวต้นนี้แบบ ยอดมันเรืองแสงอะ ลูกก๊อฟกอละ500นะครับ ดูได้ นี่นะคือกระถางประมาณ4นิ้ว 4 นิ้วอะ กอละ500บาท ที่จริงก็อยากเอาไปไว้นะ เผื่อใครอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า เผื่อเดี๋ยวเข้าไปในงานเจออะไรดีๆนะครับ เก็บตังค์ อันนี้ก็แอตโตนะครับ มีดอกแล้ว เฮ้ย อันนี้ภูเป็นดาวน่ารักดีนะ หนามต้นนี้น่ากลัวมาก ไม่คิดจะเอาอะ <laughs> กลัวหนาม คือปักจมูกเล็บทีไรนี่เจ็บทรมานทุกที อันนี้ก็จะเป็นคามิเน่คริสนะครับ อันนี้มาคอซีไอนะครับ นี่1,500นะครับ ด่างนะครับ กลีบกระทงเนาะ เหมือนกระทงเลยอะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูถังทอง นี่ถังทองนะครับ หัวละ300
4 ปีแล้วค่ะ
เนี่ยครับ พี่เขาบอกว่าเลี้ยงมา4ปีแล้วนะครับ ก็ได้หัวเท่านี้ อันนี้500นะครับ ถามว่าเทียบกับราคาก็ไม่แพงนะ กับเวลาก็ไม่แพงนะ หนามเขาใสมาก เดี๋ยวป๊อปซูมให้ดู นี่นะครับ หนามถังทอง หนามยาวแล้วก็หนามใสมากเลยนะครับ สวยสวยสวย อยากได้ <laughs> จริงๆป๊อปเป็นคนชอบไม้แบบประเภทถังทองนะครับนะ จะไม่ค่อยสนไม้เขียวๆเท่าไหร่ จะชอบไม้ที่มันมีสีมากกว่า อุ๊ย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  เจออะไรแบบแปลกๆไม่ได้นะครับ จะตามเก็บตามสอดส่อง ไปทุกซอกทุกมุมนะครับ
ข้างในก็มีพอๆกันแหละ
อันนี้ไฮไลท์คือถามพ่อค้าแล้วพ่อค้าบอกว่า อ๋อไม่ได้ขายต้นขายฝัก นั่นก็คือหมายถึงว่าเอาฝักมาล่อนะครับ แล้วก็ขาย <laughs> คือฝักดกไปไหนดกมากนะครับ บางทีมันก็ติดฝักเองนะครับ ที่บ้านเหมือนกันนะ อันนี้นะครับ แล้วบางทีถ้าเกิดผสมนี่คือแบบขยันมากอะครับ ในการที่จะผสม ไอ้หลายๆดอกแบบเนี้ย ดูสิมันต้องเป็นดอกรอบหัวนะครับ ฝักก็มีหลายสีด้วยนะ สวยดีสวยดี ส่วนใหญ่เขาจะฮิตสีชมพูกันนะครับ
แต่จริงๆอ่ะตัวนู้น ครับ
นี่นะครับ แอตโตต้นละ70บาทนะครับ มีดอกทุกต้นนะครับ ใครมาเจเจนะครับ ยังมีพรุ่งนี้วันพุธอีกวันหนึ่งนะ กลางวันนะ ลองมาเดินดูนะ ต้นนี้150บาทนะครับ เป็นไง เป็นไง ดอกฉ่ำมากนะครับ เอาซี่ เอาซี่นะครับ
อันนั้น50 บาทพี่ ครับ
อันนี้ขนแกะปะ
ใช่ครับ มีสี มันจะแบบ มีขาวมี ชมพูเข้มมีชมพูอ่อนนี่คนละสีนะ
เหมือนปะการังอ่ะ โอ้ย เห็นแล้วอยากไปดำน้ำ
จะออกเป็นหวานหวานกว่า
สิ้นเดือนไปดีไหม <laughs>
ต้องจัดเลยครับ ต้องจัด สนับสนุนดีมาก ใช่สามต้นพันไง
แทนเทน <laughs> นี่นะครับของฟาร์มนะครับเพชรแต้มสีนะครับเป็นไง อันนี้คือยิมด่างนี้คือพี่เขาไม่ได้ขายนะครับเอามาโชว์นะครับ ถึงขายก็ ราคานี้โอ้โห หลักล้านนะครับเกินล้านนะครับ ก็คือเขาบอกว่าประเมินราคาไม่ได้อะ ประเมินราคาไม่ได้ก็คิดดูเอาเองแล้วกัน ว่ามันกว่าจะได้ขนาดเนี้ย นี่นะสวยหมดเลยนะ บางต้นอายุเยอะกว่าป๊อกอีกมั้ง <laughs> แต่มันสวยไปดูต้นเล็กๆกันดีกว่านะครับเผื่อได้สักต้นสองต้นนี่มีโซ่ล้อมเรียบร้อยนะครับ เป็นเขต VIP นะจ๊ะ <laughs> มาเที่ยวสวนน้องพาน้องมาเที่ยวสวน นี่นะครับก็จะมีในโซนที่เขาขายนะครับ ต่างๆ ก็สวยอยู่นะสวยสวยทุกต้นแหละ นี่ต้นนั้นสีดุ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวขอเลือกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วไม่รู้จะได้อะไรกลับไปบ้างรอบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูแค่นี้เนาะ สาวกยิมคงชอบนะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย